กราบสวัสดีเพื่อนๆเรานักลงทุนและวัยรุ่น crypto ทุกท่านนะครับสบายดีพี่น้องที่กำลังรับชมรายการของเราอยู่ทางฝั่งของสปป.ลาว หลังจากที่วันนี้ได้มีข่าวแพร่สะพัดว่าศาลได้ออกหมายจับ do kwon ผู้ก่อตั้งอาณาจักรเทอร่าเหรียญ USTC วันนี้ลบไป 21.06% Luna Classic LUNC ลบลงไป 22.46% และเหรียญ Luna ตัวใหม่ 2.0 นั้นลบไปถึง 31.13% หลังจากข่าวลือดังกล่าว วันนี้ราคาของเหรียญ Luna Classic LUNC นั้นติดลบลงไปถึง 22% ซื้อขายกันอยู่ที่ 0.0105 ต่อค่าเงินบาทของไทย ราคาตอนนี้เส้นกราฟ Time Frame 4 ชั่วโมงของเราเส้น MA 99 ตอนนี้ได้ทะลุลงมาแล้วแนวรับที่สำคัญของเรานั้นเราคงต้องเลื่อนไปอยู่ที่เส้น Time Frame 12 ชั่วโมงราคาของเหรียญ Luna LUNC มันอาจจะร่วงหล่นลงไปถึง 0.006 กันเลยทีเดียวสำหรับสาย Day Trade ทุกคนชุมชนของเราอย่าลืมระมัดระวังการลงทุนด้วยนะครับ แท่งเทียนบ่งบอกถึงอะไรเหมือนอย่างที่ผมเคยพูดไปก่อนหน้านี้ว่าความเสี่ยงของทุกคนนั้นไม่เหมือนกันบางคนอาจจะรับความเสี่ยงได้พอร์ตลบ 20% 30% หรือ 100% ลองไปดูที่ความยาวของแท่งเทียนระหว่างวันหรือระหว่างกราฟ Time Frame นั้นว่าจุดต่ำสุดของราคาและจุดสูงสุดของราคานั่นคือความเสี่ยงที่คุณจะยอมรับได้หากคุณคิดว่ามันยาวจนเกินไปไม่ควรเล่นตลาดที่มันมี sideway มากถึงขนาดนี้เรามาดูในฝั่งของเหรียญ USTC วันนี้ลบไป 20% แล้วในตอนนี้ราคาซื้อขายกันอยู่ที่ 1.3 บาทต่อค่าเงินบาทไทยตอนนี้ในช่วงของกราฟ Time Frame 4 ชั่วโมงราคาของมันก็ได้หลุดเส้น MA 99 เป็นที่เรียบร้อยเมื่อเราไปพิจารณาถึงเส้น MA 99 ในช่วงกราฟ Time Frame 12 ชั่วโมงเพื่อนๆจะสังเกตเห็นว่ามันไม่ผ่านเส้น MA 99 มันหมายความว่าราคาของมันหากมาแตะ 99 อีกครั้งสาย Day Trade ควรที่จะเฝ้ามองอยู่ที่ราคา 1.18 บาทเรามาดูในฝั่งของเหรียญ Luna Classic ตัวใหม่ลบไป 32.60% วันนี้ในช่วงของกราฟ Time Frame 4 ชั่วโมงราคาของเหรียญตอนนี้ซื้อขายกันอยู่ที่ 106 บาท 5 สตางค์เพื่อนๆจะสังเกตเห็นได้ชัดเลยทีเดียวว่าตอนนี้ราคาของมันติดแงกอยู่ที่เส้น MA 99 เรามาลุ้นกันว่าราคาของมันจะหลุด 99 ได้ไหมแต่ถ้าหากหลุดมาแล้วล่ะในช่วงกราฟ Time Frame 12 ชั่วโมงเพื่อนๆจะเห็นกันเลยทีเดียวตอนนี้ติดแงกเหมือนกันครับอยู่ที่ Time Frame 99 นั่นก็คือ 81 บาท 4 สตางค์เพราะฉะนั้นแล้วสำหรับสาย Technical Analysis ทั้งหลายเราจะมองเห็นเลยทีเดียวว่า MA 99 นั้นเป็นแนวรับที่สำคัญของเหรียญ Luna 2 และสำหรับเพื่อนๆคนไหนหรือกูรูท่านใดที่มีความรู้หรือความคิดเห็นเพิ่มเติมที่อยากจะแชร์ก็อย่าลืมช่วยกันคอมเมนต์ไว้ที่ข้างใต้คลิปวิดีโอนี้ คลิปวิดีโอนี้อาจจะสั้นลงไปสักหน่อยเพราะผมขออนุญาตไปชิมต้มอึ่งก่อน